ซ้ำ
เอายายลาจะไปหยัง
ยายรัตย่างมาหาเลาะบ้านมาหาเบิ่งคนต่ำซิ่นนี่ล่ะ
โอ้ยมาเบิ่งหยังน้อสินบ่งาม
ป๊าดเขาเอิ้นลายใดนี่คืองามแท้นี่มีน้อยน้อยนี่
นี่น้อย
เขาเอิ้นลายใดนี่หือ
ไล่แล้วแต่สิ
ลายลายอิหยังน้อลายอึ่งน้อยบ่ก็แล้วแต่สิเอิ้นคือว่าล่ะว่าลายลายด่างแหไปจั่งซั้นเนาะลายด่างแหยายยัดยายรัตก็ย่างเลาะบ้านหาเบิ่งหมู่มัดหมี่แหน่ต่ำซิ่นแหน่ไปซั้นล่ะพี่น้อง
ใกล้แล้วแล้วล่ะ
อืมยายรัตมันมีโอ้ใกล้แล้วล่ะตั่วนี่หูกนี้มีจักผืนหูกนี่
สิ
หูกนี้มีสิบผืนพู้นเห็นบ่หันเข้าหันเข้าใกล้แล้วแล้วโอ้มื้อนี้ก็แล้วตั่วนี่แหม
อ่าเดี๋ยวมันแล้วอยู่เนี่ยล่ะ
อืม อืมเฮ็ดสิบผืนทันปาดออกจักอัน
บ่
อืมปาดออกมันแต่คิดพ้อถึงสมัยแต่กี้ยายรัตเฮ็ดไว้ส่ำนี้ล่ะเหลือน้อยน้อยส่ำนี้ล่ะยายนี
อืม
<laughs> เขาปาดออก
ย้านแต่เขามาลักก่อนน่ะอย่างนี้
<laughs> เขาปาดเอาเหลือแต่เขายกเอาไม้นี่ไปเลยปาดนี่
เออจั่งว่าย้านเขามาลัก
เขาเขาปาดเขาเพิ่นปาดซื่อพี่เนาะเขา
ที่เรา
อืมเขาของยายรัตเขาปาดซื่อพี่มันก็เลยคาอยู่ยายรัตก็ขึ้นอยู่เทิงเรือนเหลียวมาเห็นตั้งแต่ทางนี้เนาะเอ้าหูกยังคือเก่าตั่วนี่ว่าเห็นเห็นผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าคนลักหูกเด้อหลายหูกแหมอืมมาเหลียวเบิ่งทางพี่นะมันก็เหลียวเห็นตั้งแต่เคียเห็นอั่นฟืมอยู่นั่นนะ
เออ เคลียร์เนี่ยเคลียร์ยังอยู่แม่ติ
เออโอ้ของกูยังอยู่ดอกพะนะสวยๆมาเบิ่งหยังเอาทางนี้คือบ่มี
เออ
<laughs> ย่างบัดนี้ย่างหาแบบทางไปเห็นอยู่ซื่อเรือนหมู่ยายเสงมาแต่กี้เรือนยายเสงบ่ทันไปออกไปอยู่เนาะ
อืม แล้วมันมีคน
อืมทางนอกบ้านเห็นแต่ไม้ค้ำพันเขาหมุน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 อันนี้ออกเขายกไม้ค้ำพันดึกไม้ค้ำพันถิ้มข้างทางแหม
บ่กล้าหนีป๋าเลยย้านเขามาเอา
อืมยายฟ้าวเฮ็ดมันแล้วติเจ้าเฮ็ดมันแล้วตั่วมื้อนี้
ตำแต่มื้อเช้าแต่ตีสี่พู้นแหมเจียกเจียวให้มันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แต่โดนแล้วบ่ได้ยินข่าวแบบนั้นอีกแล้วหวาเนาะ
แม่นอยู่บ่มีผู้มาลักอีกดอก
สิแม่นผู้เดียวกันเนาะหาเอาซุนั้นเนาะค่อยได้หลายปานนั้น
กับของยายผล
อืม
ยายผลยายมนต์เนาะอืม
อืม
กับของเจ้า
ของยายรัตก็อั่นหูกน้อยน้อยแหมเฮ็ดไปตัดเสื้อซุนั้นยายรัตไปเรียนตัดผ้าเนาะ
อืม
เอาไปถ้าไปตัดผ้าซื่อซื่อแหมเลยมัดใส่ฟืมน้อยน้อยแหม
ตำเด่นเลยติ
เออต่ำท่าตัดเสื้อผ้าเนาะเรียนเย็บผ้าเนาะบัดนี้ตัดออกไปตัดผ้าแล้วมันก็เหลือจัก
บ่หลายคนติ
จักสามผืนเออเหลือสามผืนล่ะอยู่ในนี้บัดนี้ไก่ยังค่อยง้อยนอนมันหมดคืนขึ้นเบิ่งโลด <laughs> เขาเอาไปเขาก็สิปล่อยไปแรงล่ะ
บ่งามจักเม็ดติ
<laughs> เออคาไปเรียนคาไปหยิบแต่ผ้าสามเดือนเนาะซุนั้นเนาะโจ้ไว้หั้นแหล้วปาดออกแล้วล่ะหันเลยหันเข้า
แต่ปานนั้นยังมาลักอยู่
<laughs> เขาบ่รู้ว่าทางในเป็นจั่งใดเนาะ ว่ามันน้อยมันหลายนะ ปาดไปเลยแหล้ว
ทางข่อยอันไกลทาง ย้านเขามา
เออ ของเจ้าเหมาะ ใกล้ใกล้ทางเหมาะแบกไปดี
เออ ถอดเอาง่ายๆ
อืมของข้อยอยู่ในในซิล่ะที่ตอนนั้นเนาะ
คือเที่ยข่อยปั่นอันปาดออกนำนะอันนี้ของเพิ่นข่อยเลยบ่ปาด
อืม หน้าทันเปื่อยย่างเลาะบ้าน ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่จ้า บ๊ายบาย